หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ
เพราะว่า ช่วงนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องชาวอำเภอโพนทราย
ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับขณะนี้
ฝาก โตการต่องานนะครับขอบคุณพี่น้องทุกบอลเด้อนะครับ
3 ทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้องกรรมการกำลังเปิด
ไม่เก่าภาพเก่านะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ทำการแสดงครับเปิดงานเปิดงานครับ ทีมงานเฮากับทางหลังเวทีกำลังพร้อมจวดครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้คิวยังมีว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับพอมีอยู่นะครับพี่น้อง
กำลังพร้อมจวดครับพี่น้องครับ
ประชุมกันแล้วหามือหาเวียนได้แล้วก็ติดต่อทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาได้พี่น้องเนาะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ต่างๆ คือว่าเตรียมชุดเตรียมการเตรียมงานพร้อมนะครับพี่น้อง
ใช่พี่น้องนะครับโตพี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับ
costume กับพร้อมมาได้เลยครับลุงตู่ก็เตรียมการ costume นะครับ
ถูกทุกบ้านทุกตำบลนะพี่น้องเด้อ หมอลำเพชรลำเพลินครับภายใต้การบริหารงานโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานกับพี่กรธีรดี
เตรียมเก็บของอย่างเดียวครับ พาเลาะเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
นะครับแล้วก็ผลงานเพลง
หน้าตาน้องๆ แต่งหน้าแต่งตาแต่ละคน ว่าสวยว่างามบ่
แฟนเก่าสารคามแฟนใหม่กาฬสินธุ์
อันนี้น้อง
น้องปอยค่ะ
พี่น้องครับหน่อยใจแม่ยานะครับพร้อมด้วย
น้องปลอย ปลอยอะไร
ผลงานเพลงใหม่
คะ
น้องปลอยอะไร
ล่าสุดคือราชินีชาวดินพี่น้องครับ
น้องปอยเฉยๆนี่แหละค่ะ
ชื่อได้ไหมชื่อจริงได้ไหม
ยานิตาค่ะ
น้องปอยยานิตา
ใช่ค่ะ
โอ้เสียงหวานครับพี่น้องครับแต่งหน้าแต่งตาแล้วสวยครับจำไม่ได้เลยครับ ว่าเป็นน้องปอยครับพี่น้อง
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับท่านนายอำเภอ
แล้วนี่ก็จะเป็น สวัสดีครับน้องอะไรครับ
แม่เสือสาว
น้องอะไรนะ
ค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องเอิญเดอะสตาร์เฮ้ยบ่แม่นน้องเอิญธนดีค่ะ
สรวิทย์เหล่าอิน
น้องเอิญธนดี
วิกรมไกร
แม่นค่ะ
น้องเอิญธนดี
จิตนะครับปกครอง
รู้ตัวหรือเปล่าว่าสวย
มื้อนี้หนูสวยบ่
มีอย่างนอก
รู้ตัวไหมว่าสวยเนี่ย
รู้ตัว
รู้ตัว
รู้ตัวหลายแฮงค่ะพ่อเพราะว่าหนู
การใส่นะครับ
แม่นบ่
สวยแฮง
กับเรียนเชิญ
ถึงเลขบ่เมื่อกี้นี่
ที่เลยนะครับพร้อมด้วย
บ่ได้ซื้อ
เมื่อใดจะเห็นท่าเต้นกวนๆอีกเนาะบัดนี้
ค่ะ
เมื่อใดจะได้เห็นท่าเต้นกวนๆอีกเนาะบัดนี้
เอาพ่อมาเบิ่งหน้าเวทีเด้อมื้อนี้หนูเต้นดีเด้อหนูเลิศเด้อมื้อนี้
บ่ แม่นบ่
พี่น้องอย่าลืมนะเข้ากลุ่มไปเบิ่งพวกหนูเต้นนะคะ
สั่นเป็นแม่พญาค่ะ
เออ
ดาวลูกไก่มินิจวดทุกคนเลย
เออ
พี่น้องตั้งรอบนอกเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเอิญ ธนพร
ค่ะ
นะครับ
ธนพรบ่
ด้านในก็ยังมีหม่องว่างอยู่
น้องเอิญธนพร
ธนดีค่ะ
โอ้น้องเอิญธนดี
สื่อบัตรจองตั๋วเขามา
สำนีก็ลืมซื้อหนูอยู่นำกันมาสิเป็นปีแล้วเด้
ชมความ
น้องเอิญธนดีครับพี่น้อง
พ่อ
ที่
จำได้พี่น้องน้องเอิญธนดีนะพี่น้องเด้
ฝากติดตามในเด้อค่ะน้อง
อ
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เอิญธนดีฝาก หนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆ FC เพชรลำเพลินเด้อค่ะเด้อ
ครับผมจวดครับอันนี้น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
บ้า
น้องอะไรนะ อาจจะเพิ่งไป
ผมสมเกียรติครับ
ฮะ อะไรนะเสียงคุ้นๆเมื่อกี้นี่
ผมสมเกียรติครับ
เอาทำไมคือชื่อสมเกียรติ
ผม เอาให้ว่าจังใจใส่ไหมพ่อ
เมื่อนี้จะติดตามในการแต่งตัวได้ไหมนะ ถ้าฟังเสียงห้องดาวลูกไก่นะอ้าย
รอนะคะ เสร็จชุดนี้จะไปเปลี่ยนชุดเพลงโชว์รอเลย
โอ้ย สงสัยจะไม่ได้รอหรอกว่าลุงตู่จะเก็บพ่อตู่จะเก็บชุด
เอาเหรอ
เก็บขนโอ้ยเสียดายเนาะ
เอาให้คนอื่นถ่ายไงไม่นุ่มไม่หน่อยเนี่ย
เออ
จับกล้องรอว่าดูเบื้องหลังดาวลูกไก่มันทรมานขนาดไหนทุกคน
หนู ทำเสียงหวานเป็นไหม
คะ
ทำไมหนูเสียงห้าวหนูทำเสียงหวานเป็นไหม
มันห้าวยังไงเนี่ยเสียงหนูต้องแบบว่า
เอาเสียงหวาน
สวัสดีค่ะ มันบ่ไทยมันบ่แม่นหนูแบบ
ๆแม่นบ่
สวัสดีค่ะน้องสตังค์ทิติการเพชรลำเพลินมันบ่แม่นหนูไงพ่อมันฝืนบ่แม่นอีไน
มันฝืน
อะไร
นั่น
แนะนำตัวเลยเอาน้องอะไร
อ้าวแนะนำตัวหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ น้องในพัทธิราเพชรลำพูนค่ะ
ครับ
มา ดูเสียงหนู สวัสดีค่ะ น้องสตังค์ทิติการเพชรลำเพลินค่ะ
จะให้หนูดัดเหรอ จะให้หนู
สวัสดีค่ะน้องนายเนี่ย
<chuckles> เออ
วิอู้
<laughs> อันนี้คือทำอะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
รอเจ้าภาพเปิดงานค่ะ
เปิดกันเสร็จแล้วก็จวดอย่างเดียวใช่ไหม เอ้าว่าไงหนูแนะนำตัวดิ จำได้ป่ะพี่น้องซื้อแต่ละคนเนี่ยนะว่าจะเป็นน้องเอิญแล้วก็น้องสตางค์ซื้อจริงแน่แล้วก็น้องไนแล้วก็น้องอาอาย
น้องหล่อ
น้องอายอะไร
ค่ะ
น้องอายอะไร
อะไร
ชื่อน่ะชื่ออะไร
อ้อมอ่ะนาจารน้อย
อะไรนะ
นาจารน้อย
อาอายอะไรนะ
อาไอปุญญิสาค่ะ
ปุณนิชา
ปุญญิสา
ปุณยิสา อายปุณยิสาครับพี่น้อง น้ำลูกไก่ จวดจวด
กินเหมือนเดิมค่ะ
กินอะไรเนี่ยหนูกินอะไรเนี่ย
ของพ่อตุ้ม
โอ้ของพ่อตุ้มของพ่อตุ้มจวดจ้า
ชิม ชิม
คนต่อไปครับน้องอะไรครับ
โอ้ยไหนยังคือกินหลายแท้
เออ
สองอันหนึ่ง
อะไร
เอาชื่ออะไร
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลพิชยาค่ะ
อะไรนะ
กินเกรงใจกล้องหรือเปล่า
น้องอะไรนะน้องหน้าตาง
น้องน้ำตาลพิชยา
โอ้น้องน้ำตาลพิชยา จำได้ป่ะพี่น้องชื่อ
ใช่ค่ะ ฝากติดตามเฟซ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าพามึงจะพาฝาด
อ่า
อันนี้เห็นตอนกินบ่ครั้งแรกนั่นบ่มีกล้องเด้ไม่มีกล้องแบบ
อืม อืม
กินเอาคำโปมๆนะแม่พ่อแบบยอมๆเอาบัดนี้
เออเออ
เนื้อ
มีกล้องนะจับทีละสิ่งทีละสิ่งหน่อย
วันหลังเชิญไปกินหมูย่างกระทะได้ไหม
ๆเออวันหลังเดี๋ยว
ไปกินด้วยกันจะได้รู้ว่า
นางไม่เคยชวนหรอกมีแต่หนูชวน <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ความหมายอยากดูเวลากินอันนี้เขาบอกว่าสตางค์ที่หนึ่งเนี่ยอยากดู
ไม่จริงสตางค์กินน้อย
น้ำตาลจะที่สองไง เหรอ
ให้หนูไปตอนนั้นน่ะหนูตักแค่สองถาดถาดเล็กๆใส่จานหน่อยๆกินว่าเบิร์ดค่ะนี่กินเบิร์ดค่ะ
อืม อ๋อปลา ไม่ต้อง
พอตักลมๆแรงๆ
ไม่อันนี้เขากินแบบอันไม่ใช่เก๊กนะเขากินธรรมชาติเลย
เออ
ให้น้ำตาลเขาต้องกินธรรมชาติธรรมชาติเขากินยังไง
น้ำตาลกินแบบแอบเนี่ยมาจับสิหน่อยๆมันแอบ
ไม่เอา
ฝากติดตามช่อง
<laughs>
YouTube นะคะเบลวิวพิลัมเพลิน Official แล้วก็
เบาหวิว
ใช่ค่ะแล้วก็ Facebook
เอาทำไมต้องไปเบาหวิว
ก็หนูเบา
เบาตัวเบามาก
รู้สึกเบา
บอก
หนูตัวเบามาก
เบา
เบามากเลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากช่องทางนะคะ Facebook นะคะ น้ำตาลพิชยานะคะแล้วก็เพจน้ำตาลพิชยาแฟนเพจ
อืม โอ้ยมีฮอดเพจลุงตู่สูบอะไรวะพอตู่มันไม่ฮอดเพจเลยนี่แต่ YouTube
นะคะเพราะทำโทรศัพท์หายบ่อย
อันนี้ไลฟ์สดได้หรือยังไลฟ์สดได้ยัง
ตอนนี้ก็หาย
หนูเช็คเมื่อกี้เลยไม่ได้เลยเพราะ
ยังเอาใจเย็นใจเย็นวันหลังกลับบ้านไม่มีนะก็ไปไลฟ์ช่องพ่อตู่ได้นะ
เหนื่อยอ่ะ ใช่เจอกันเลยค่ะ
โอเค ครับผม
เดี๋ยวไปรอก่อนเจ้าภาพ
โอเคโอเคโอเค
จับไม่เหรอเบา อ้าว
เอาหนู ทำไมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยหนูชื่ออะไร อะไรนะ
เชื่องุ่นค่ะ
ชื่อองุ่นครับจากไหนนะครับไม่เคยเห็นหน้าเลยหรือมาตั้งนานแล้ว เพิ่งมาเหรอมาจากวงไหนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเพิ่ง อะไร ยังไง
อ๋อพี่เขา
เพิ่งมาสมัครบอก
ไม่
น้ององุ่น
เขาเป็นเพื่อนหนูเองอ๋อเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะ มากี่คนเนี่ยมากี่คนนี่ มากี่คน หืเอาหนู ทำไมไม่แต่งตัวล่ะ หืม
วันนี้มาดูแลลูกทีมครับพาลูกทีมมา
โอ้ลูกทีมจากไหนครับเนี่ยจากไหน
จากรัตตะครับ
รัตนศิลป์มาเยอะไหมครับวันนี้ครับ
อ่า สองทีมวันนี้20ครับ
20 คนได้ขึ้นหมดทุกคนไหม
ขึ้นหมดครับ
บ่าชุดพอไหมล่ะ
ไม่พอครับขาดหนึ่งชุดครับ
ผ่านหนึ่งชุดโอ้ เอาพี่น้อง น้องๆจากรัตนศิลป์ ของแท้หรือเปล่าครับนี่ก็สวยตัวเดียวครับ ขอเสียงหน่อยครับ <laughs> ผู้หญิงจริงนี่ จริงนี่ น้องอะไรครับนี่ครับ
ผู้หญิงค่ะ
น้องอะไรครับ เจ็บคอหนูเจ็บเสียงไม่มีเสียง แล้วอันนี้น้องอะไรครับนี่ครับ ฮะโอ้เดินดีเลยน้องอะไร ตามมาพี่น้องตามเบื้องคนต่อไปครับพี่น้องครับ มีแต่คนสวยๆเลยพี่น้องพี่น้องจากรัตตะ จวดจวดจวดครับเอา ต่อมาครับพี่น้องครับ ทางพี่ฮะ อะไรนะ ซากุซากุอะไรนะชื่ออะไรหนู
เอามาเงินแทน
ชื่ออะไรนะซากุอะไรนะ ซากุนิอะไรนะ ชื่อหนูนะ อะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่อน้ำโอ้น้องน้ำน้องน้ำครับ ตามมาตามมาครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศ เอาหนูมาจากวงไหนนะครับนี่ มาจากไหนครับหน้าตาคือสวยนะครับเนี่ยเพิ่งมาเหรอครับ
อันฮอตามาไม่จ้ามาสมัคร
อะไรนะครับ ฟังภาษาลาวไม่รู้เรื่องครับ
อ๋อมาสมัครเป็นแดนเซอร์ใหม่ค่ะ
เหรอ
ค่ะเพิ่งมาใหม่ค่ะ
เออ
ลุงกระไดเนาะ
เออขอเสียงหวานหน่อยครับ ขอเสียงหวานหน่อยครับ ไม่เอาเสียงห้าวนะเอาเสียงหวานครับ
เอาเสียงหวานโอ้ยน้องเหงื่อเสียงหวานทำไม่เป็นนะคะ
อันนี้น้องอะไรครับ
น้องอ้อนเกษราพรค่ะ
โอ้ยเสียงครับพี่น้องครับสดๆให้น้องออนเกษราพรนะครับ เด็กหญิงอยู่ครับ
เด็กหญิงเกษราพรสุล้ำค่ะ
รู้สึก รู้สึกว่าหน้าตาอ่อนลงมากเลยไปใช้ทาครีมอะไรเนี่ย
อุ้ยว่า
เข้ากันได้เนี่ยเข้ากันได้เลยนะนี่เอายืนเคียงข้างเข้ากันได้เลยนะครับนี่
เพื่อนสาวค่ะ
เพื่อนสาวเลยนะนี่
เพื่อนสาว
จริงนะนี่หน้าตาอ่อนมากเลยนี่โอ้ สุดยอดเลยครับ
สาธุจากดาแทงสิได้วะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปทุบหน้ามาใหม่
เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นเลยพูดจริงๆนี่เออ
ว้า
อันนี้คือนางเอกอ้อนครับพี่น้องครับทีมงาน จากน้องโกครับพี่น้องใกล้ๆกันครับกันบ้านแพงเฮานี่นะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ นางเอกเฮานะครับพี่น้องเด้อครับ พวดท่าอะไรท่าอะไรนี่พรีเซนเตอร์เหรอ <laughs> เหมือนสัตว์ประหลาดเลย <laughs>
แรง
แรง
ทำไมพ่อหน้าแดง
ว่าไง
ฮะ
แม่
พ่อเป๊กมาแล้ว
แม่
สามโบกแล้วเออ
พี่ตังทำไมพ่อหน้าแดงพ่อเป๊กมาแล้วพ่อ
สามโบกแล้วพี่พ่อนี่
ให้เปิดเรียน
ฮะผู้ใดอะไรเสือไล่ๆนะครับพี่น้องครับเบิ้งผู้ใดผู้ใด
เรียก
เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง อะไรเบิ้งย่างหลังน้ำหลังลุงตู่เขาเซเว่นนะครับพี่น้องครับ พอจะจอดรถปุ๊บ พี่น้องสิคิดว่าจังไดพี่น้องมาเบิ้งดูพี่น้องครับ พี่น้องสิคิดว่าจังไหนแต่งหน้าแต่งตาแต่งสูทครับ เบิ้งหนวดครับ เบิ่งหนวดเบิ่งขาครับพี่น้องครับ ลงรถแบบแทนที่จะไปคนละหม่องกับลุงตู่ ได้ย่างนำหลังลุงตู่ต้อยๆ พี่น้องว่าเขาจะคิดว่าจังไหนครับพี่น้องครับ ย่างนำก้นตู่ลุงตู่ครับ <laughs> เอาคิดเอาว่าเขาจะคิดว่าจังไหนครับพี่น้องครับ เนี่ย บ่อายเด้ อีซี่ย่างอย่างเดียวนะครับ เข้าเซเว่นนะครับ <laughs> เอาบรรยากาศตอนเล็กๆน้อยๆครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อครับ กับบรรยากาศก่อนขึ้นทำการแสดงครับ ตอนนี้เจ้าภาพกำลังเปิดการเปิดงานอยู่ น้องๆก็กำลังสิเตรียมตัวจวดๆครับ เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็พร้อมจวดแล้วครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป สุขุสุคนนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชม เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็อยู่ซื่อๆพี่น้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
บ๊ายบายครับ
กำนันสุรศักดิ์ศรี